ครับวันนี้เราก็จะมาดู คาดของรถไถฟอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถมมุม คันนานะครับ เพราะว่า คันนาเราเก็บมุมแต่ละปีแต่ละปี มันทำให้ พื้นที่ตรงมุมคันนาเนี่ย ต่ำนะครับเราก็จะใช้คาดตัวนี้ ตัก ดินกลับมาใส่ นะครับ ให้มันเสมอกันนิดนึงนะครับ แล้วคาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาดของรถไถเรา ลักษณะนี้ ประหยัดงบประมาณในการ ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ เพราะว่า ใช้คาดก็ ทำให้ดินเรียบเสมอกันเหมือนกันนะครับ ถามว่าสู้โรตารี่ได้ไหม ก็ ไม่ ละเอียดเท่าโรตารี่นะครับ แต่ก็ดีกว่า ไม่คาดไม่กบนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่กบ ไม่คาดนะครับ เวลาเกี่ยว มันก็จะเป็นคลื่นเป็นหลุมนะครับ รถเกี่ยวก็จะเดินไป ยากนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ใช้คาดกวาด นะครับ ใช้คาดกวาดเอา ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะครับ ประหยัดงบประมาณในการ ซื้อโรตารี่นะครับ เพราะว่าโรตารี่ก็ราคา หลัก หลายหมื่นบาทนะครับ อันนี้เราคาดเรา ทำขึ้นมาเองผลิตเองนะครับ งบประมาณไม่ถึง 10,000 นะครับ ก็ ใช้มาหลายปีนะครับ 2-3 ปีแล้ว ก็ถือว่า โอเค นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้